ให้มา อดิศักดิ์คืนได้ง่ายๆนั่นแหละครับ มาเลเซียจะเปลี่ยนตัวสำรองคนสุดท้ายด้วยนะครับ อุ้ยมาเกือบไปครับเกือบโดนตัดครับนฤบดินทร์ สารัตให้ถ่ายทางซ้ายแน่นอน โยนยาวเติมขึ้นไปครับพีรณัฐ พีรพัฒน์นะครับพีรพัฒน์เปิดเติมขึ้นไปทางซ้าย
ยกเท้าสูงครับ
ครับ
สินก็ ให้เล่นต่อนะครับ
เอาบอลตรงกลางมาอดิศักดิ์ไปบีบได้ เอาครับนิ่งๆแล้ว
โอ้โหแม่อินชานี่ไล่
โอ้โหไล่เลยครับ เบิ้ลไหมครับ รอจังหวะเอาครับหลุดขึ้นไปคนเดียวครับเลี้ยงจี้เข้าหาไปต่อเลือกให้โล่งๆยิงเรียบร้อยครับสองศูนย์โอ้โหสุดยอด
เรียบร้อยครับสองศูนย์ครับโอ้โหสุดยอดครับเกิกฤทธิ์ครับ
โอ้โห ต่อกันสวยมากครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห
แม่ต้องชมการชิ่งและบอลช่องของเรานะฮะ
จากริมเส้นนะครับแล้วรอจังหวะนิดนึงแล้วจ่ายตัดหลังทะลุช่องโอ้โหสุดยอดครับ
ครับ เอาละครับประตูที่สำคัญและเป็นประตูที่จำเป็นอย่างยิ่งครับในการไปเยือนนัดสองครับโอ้โห มาได้ในช่วงนาทีที่แปดสิบห้าครับ
เป็นช่วงเวลาที่
เป็นการประสานงานที่แน่นอนและลงตัวนะครับจังหวะการได้ประตูของทีมไทยครับ
โอ้โห ดูครับ
ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับแล้วให้ไหลมาเหมือนใส่พานครับ แล้วด้วยความที่ว่าเขาอาจจะอ่อนล้าแล้วก็สไลด์ไม่โดนนะครับถ้าเขาโดนนิดนึงเนี่ยอาจจะเสียจังหวะครับแต่ว่าไม่โดนครับ
ครับ คือเตะผิดแน่ครับคือถ้าเขาสไลด์โดนนี่เราจั่วล้มแน่เลย
ครับ เขาเตะผิดครับอ่านี่ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับอ่านี่ให้นิ่มๆแล้วบอลมันล้ำมาข้างหน้านิดนึงพอดีเป๊ะเลยครับ
โอ้ดูโอ้โห และเท้าซ้ายด้วยครับ
โอ้โห
บอลถึงก่อนเท้าขวานะครับเท้าซ้ายนี่มา
ครับ
สุดยอดครับ จุดโทษที่เราได้เอาเป็นเกมบุกที่ต่อเนื่องนะครับแล้วได้จุดโทษแล้วนี่เป็นการประสานงานกันโอ้โห
ใช่ครับ ต้องชมครับทีมไทยชุดนี้นี่เป็นประตูที่สิบสองครับในทัวร์นาเมนต์ทุกประตูนะครับได้จากการประสานงานในทีมครับ และการลุกที่หลากหลายจริงๆอ่า
โอ้โห
นี่ครับโค้ชซิโก้ของเราผ่อนคลายครับคือก็อยากจะดีใจนะครับแต่ เอาแล้วครับอืม
ครับ คือเราต้องไม่เสียนะครับคือ สองหนึ่ง
กับสองศูนย์ไม่เหมือนครับไม่เหมือนกัน
มีบท ครับ คือบทเรียนมีมาแล้วนะครับในรอบรองที่เวียดนามนะครับไปชนะมาเลเซีย สองหนึ่ง แต่ว่าไปแพ้นะครับ
ครับ
ดังนั้นมาเลเซียถ้าเขาแพ้ สองหนึ่ง นี่ก็อาจจะมีฮึดก็ได้นะครับ
ครับ
เปลี่ยนตัวสำรองคนสุดท้ายไปแล้วนะครับมาเลเซีย รอชารูออกนะครับ
มานาฟลงมานะครับจากตรังกานู
เป็น เกมที่ครึ่งหลังในเกมถือว่า ซิโก้นั้นแก้เกมมาอย่างชัดเจนมากนะครับ แก้เกมได้อย่างชัดเจนมีการพิสูจน์ฝีมือเลยนะครับ
จุดเด่นของทีมไทยนี่อยู่ที่บอลเร็วการเคลื่อนที่ซึ่งเราเอามาใช้ได้ในครึ่งหลังดูครับ
โอ้โห
มาเลเซียฟาวสิบเจ็ดไทยฟาวเก้า
แล้วเมื่อสักครู่นั้นแก้ไขจังหวะเดียวกันนะครับแล้วไปเล่นบอลทางซ้ายนู่นครับนี่ครับ
ครับใช่ครับ ครับแต่เขาไม่เจอบอลนะเพราะว่าหนึ่งจะด้วยพลังด้วยด้วยวิธีการเล่นด้วยความมั่นใจแล้วก็มาด้วยนะครับ
ดูครับดูเท้าโอ้โหดูเท้าชนาธิปครับโอ้โห เหมือนเล่นลิงชิงบอลเลยครับนี่ครับการซ้อมลิงชิงบอลจังหวะเดียวสองจังหวะนี่มีประโยชน์อย่างนี้ครับนี่ครับดูครับโอ้โหชุดนี้
ครับ นี่ครับของซิโก้โอ้โหแม่ มาเลยไม่เจอบอลเลยครับ
ชุดนี้นี่โอ้โห แล้วจะได้ประตูหรือเปล่าครับดู
เขา
ขวาก็มีให้เลือกยิงไหมครับ
โอ้โหแม่นักได้ลูกนี้จะ
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ
มาเหมือนบราซิลยุคเจ็ดสิบ
โอ้
ที่ส่งบอลกันยี่สิบสี่
โอ้โห
ครั้งนะครับแล้วได้ประตูครับในฟุตบอลโลกโอ้โหครับโอ้โหเสียดายครับกวินเสียดายลูกสามแม่ถ้าได้นี่มาเลย
โอ้โหสุด สุดสุดจริงๆครับสุดสุด โอ้ชุดนี้ ชุดนี้บอกว่าสุดๆจริงๆจากครึ่งสนามนะครับโอ้โห
ใช่ครับมาเลยไม่โดนบอลเลยนะครับแม่น่าจะมีใช่ครับ ชาลิวยิงเบียดไปนิดเดียวครับเขาก็ไม่ทันแล้วนะครับ
โอ้โห แม่วันนี้ถือว่า ได้ใจครับ
ครับคือเราอาจจะใช้เวลาในการปรับตัวครึ่งแรกนิดหนึ่งนะฮะกับบรรยากาศแต่ว่าตอนนี้ครึ่งหลังนี่ชัดเลยครับว่าทีมไทย
โอ้โห อืม
เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด
โอ้โห สุดจริงๆครับ ดูครับที่จังหวะยิงจบด้วยการยิงแบบน่าจะได้ประตูเป็นอย่างยิ่งนะครับโอ้โหชลิชับปุย เขาบีบเข้ามาแล้วก็โดน
ครับนิดเดียวครับนิดเดียว
เนี่ยครับนี่ครับเขาบีบเข้ามาทำ
พอดีครับ
คือเราต่อบอลคือตัดบอลแย่งได้แล้วก็ไปเล่นจังหวะเดียวนะครับเหมือนลิงชิงบอลแล้วก็โอ้โห
ใช่ครับ
อ่านี่ครับ สมาคมฟุตบอลอย่างที่เรียนนะครับ ตั้งแต่รอบแรกเงินอาชีพนี่มีตะคริวไม่ว่ากันครับเพราะช่วงท้ายเพราะสู้นะครับความเครียดความเกร็งนั้นทำให้ เป็นตะคริวได้ง่ายกว่าอารมณ์ปกติเลยนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับมา หัวทองโฮลดิ้งคุณนวิคุณวิรักษ์นี่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่พร้อมที่จะอัดฉีดอยู่แล้วครับ
นี่ครับ
แล้วก็สมาคมฟุตบอลนั้น โบนัสตอนนี้ก็เกือบห้าล้านแชมป์หกล้านสี่แล้วก็อีกห้าล้านนะครับรวมยี่สิบสี่ล้าน
เราได้เห็นภาพช้าสองประตูนะครับ
กำลังจะครบเก้าสิบนาทีโอ้โห มีเวลาพัก แล้วก็เดินต้องเดินทางไปแข่งวันที่ยี่สิบนะครับเดินทางเลยนะครับ
เดินทางพรุ่งนี้ครับตามที่โค้ชซิโก้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้